แอดครับ ทำไมไม่ยอมทำไมไม่หยุดทำอย่างนี้สักที นี่ถ้าทำถึงขนาดมีคนทำมีมาให้เนาะ ทำโปรสิบเอ็ดเหมือนทุกวันไม่กลัว YouTube แบนหรือแกตื่น คิดสิตื่นมาไปให้คิด แล้วเขาบอกไม่กลัว ห้าวจัดโคตรห้าว ไม่ให้สนุกนะแอด ตื่นมาไปวีสอร์ทแล้วคุณอยู่ดูมือว่าแอดจะลองดีกับ YouTube นะ แอดถ้าขึ้นบินผมแนะนำให้เลยครับสายการบินซุปเปอร์แอร์ แต่ก็อย่างงี้สิแอดโชว์ YouTube ดูเลยว่าแถวนี้ใครใหญ่ <laughs> อย่าให้ทุกเห็นนะครับไม่งั้นภัยพิบัติติดเหลืองก็เดี๋ยวจะมาอีกใน YouTube ยิ่ง แยกแยะไม่อยู่ ไม่ออกอยู่ สายห้าวก็มา ยงบินไปยังท้องฟ้าแล้วพุ่งทะยานไปถึงอวกาศ YouTube ถ้างั้นซันติโกไม่ให้เธอออกสินะ แอดจะติดปีกบินสินะ กล้าจริงๆแอดถึงกล้าหาญยิ่งนัก ขอให้ได้ให้โดนแล้วกัน พูดเองนะ ขอตอนนั้นปกบินไปเจอครั้งนะ เดี๋ยวนะเขาชูอะไรอะ ไม่กลัว กลัวไม่แบนเฮ้ยหยอกหยอก โอเค skip เดี๋ยวนะ ทำไมคนด้านหลังมันโดนตี นั่นคืออะไร ผมไม่ยุ่งแล้วกัน มาอย่างนี้นี่ต้องรอหลังเลิกเลยแล้วค่อยจัดสินะ คงงั้น FBI อยู่ไหน รอเรื่องนี้ก่อนแหละ ถ้าเราจะมีเป้าหมายให้ล่าถึง3 คนเลย เฮีย ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โคตรจะอย่างนั้นเลยนะแต่คนนี้มีใครบ้างก็รู้ๆกันอยู่ ดูเอาเองแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้มือขาแกโดนจับเหลือแกคนเดียวละ แกจะทำไงกับมือขวาของแกโดนจับเรียบร้อยแล้ว ไหนบอกว่าลาออกแล้ว เราเห็นอยู่พอดีกลับมาทำงานใหม่ บอกว่าพักงานชั่วคราวดีกว่า ก็ใช่พักแต่กลับมาทำงานแล้ว วาร์ป มือซ้ายของนะแต่อย่าหวังว่าจะจับไม่ได้นะ <laughs> มือข้างซ้ายก็ไอ้ที่สุดก็พอมือข้างซ้ายก่อนลุงเอามือข้างซ้ายก่อนลุงไปวิจัยและแจกรักษาโรคระบาดดีกว่า กับเพื่อน FBI ติดเก็บตัวหน่อยแล้ว นี่ขาซ้ายแล้วขาข้างซ้ายแล้วขาข้างขวาอยู่ไหนฮะโดนตัดไปแล้วเหรอ นี่เจ้าตัวโง่ขาใหม่พอเห็นขาทั้งสองข้างอย่าโดนตัดก่อนหน้าไหม พวก FBI อยู่ในตัวเพิ่มเนี่ยนี่ตัวอย่างเพิ่มระบาด FBI จริงๆเฮ้ยเดี๋ยวกันลูกน้อง และที่ได้โดนจับวันกับตอนนี้เดี๋ยวเรียกหาแต่นาย นั้นนี่ฟังเลยเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้น <laughs> เปียกเงียบได้แล้วจะกินโรตีดิบดิบหรือไงเจ้าพวกนี้ พอ